ผัดไข่กับผักกาดขาวนะคะตำน้ำมันให้ร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไปจ้า เจียวลงไป พอมันเหลืองๆเราก็ใส่ไข่ได้เลยนะคะ ตักไข่ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็คนๆให้มันเข้ากันนะคะ ผัดไข่ค่ะใส่ผักกาดขาวนะคะ เมนูวันนี้ง่ายๆเลยค่ะ ก็ใส่ผักกาดที่เราเตรียมล้างไว้แล้วนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วคนนะคะ ร่วง ก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ น้ำตาลเล็กน้อย ค่ะ ปลานิดหน่อย เข้าไป ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็คนได้เลยจ้า เมนูวันนี้นะคะ ผักกาดขาวใส่ไข่ค่ะ น่ากินไหมคะ อาหารจานเดียวนะคะ ชิมดูก่อนนะคะว่าถึงอะไรหรือยัง อร่อยค่ะ แล้ว ตั้งให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เรียบร้อยจ้า ผัดไข่นะคะ เมนูวันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูวันนี้ผัดไข่จ้า ใส่ผัดไข่กับผักกาดขาวนะคะ ขอบคุณค่ะ